ฮัลโหล ไอ้จุนไอ้สัตว์ มึงหนีกูเที่ยวเหรอ
สวัสดีครับอยู่กับจุนชวนไปลุยนะครับ วันนี้นะฮะมาเดี่ยวเลยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วไอ้คุณหนุ่มเขาหนีไปเที่ยวเวียดนามคนเดียววันนี้ผมเลยหนีไปเที่ยวคนเดียวบ้างนะครับวันนี้ไปที่พัทยาครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ ตอนนี้นะครับ จุนก็ถึงแล้วนะครับที่ แหลมบาลีไฮเนาะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปซื้อตั๋วนะครับไปที่เกาะล้านกันเดี๋ยววันชวนไปลุยใน EP นี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่เกาะล้านกันครับ โอเคตอนนี้เราถึงที่พักที่เกาะล้านกันแล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือห้องพักเนาะก็เป็นชื่อรีสอร์ทว่า บ้านอะไรนะบ้านเลิฟ บ้าน Happy Love Resort เออผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับตอนนี้ก็อยู่กันที่ รีสอร์ทละนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูในห้องกันดีกว่า นะครับในห้องก็ตอนนี้ของจะระเกะระกานิดนึงนะ <laughs> วางของเป็นนิดนึงเพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้ก็ห้องก็จะมีเรื่องของ Wi-Fi ให้นะ นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อ Wi-Fi มีอาหารเช้าให้นะแล้วก็มอเตอร์ไซค์เช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเกิดไปในส่วนของเอ่อ พี่ๆน้องๆท่านใดที่เข้ามาเนาะถ้ามากลางวันนะครับผมก็แนะนำให้เช่ามอเตอร์ไซค์ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรามาเย็นมากนะครับก็แนะนำให้เช่าเป็นช่วงของตอนเช้าดีกว่าเนาะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนะครับนี่ ดำน้ำชมปะการังด้วยนะสำหรับการมาที่เกาะล้านนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของการมาเกาะล้านเนาะแล้วก็ตกปลาหมึกนะครับท่านละสองร้อยพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดเลยตกหมึกก็ท่านละสี่ร้อยบาทใครที่ชอบแบบทริปแบบไหนก็เลือกเอานะครับส่วนห้องพักนะครับก็ โอเคเหมาะสมกับราคาครับเพราะห้องพักก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเกือบเกือบแปดร้อยเนาะในวันที่เราจองเราจองเป็นวันธรรมดามันก็จะถูกหน่อยแต่ถ้าเป็นในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับก็ก็จะราคาก็จะอัพขึ้นมาเนาะเป็นพันอยู่เหมือนกัน นะครับในห้องก็จะมีเรื่องของ Wi-Fi บริการนะครับทีวีตู้เย็นห้องน้ำมีให้นะครับพร้อมอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้ นะครับ นี่บรรยากาศโอเคนะผมดูแล้ว เหมาะสมกับราคาอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะพากันไป เที่ยวที่ไหนกันอีกเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่านะครับนี่ส่วนของห้องน้ำนะนี่ส่วนของห้องน้ำนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับรีสอร์ทน่ารักมากนะผมบอกเลยนะครับรีสอร์ทดูแล้วน่ารักมากนะครับอ่าอันนี้คือเป็นในส่วนของเตียงนอนนะครับเตียงนอนจะเป็นแบบทรง queen size นะห้าฟุตนะครับก็มากันเป็นคู่นะครับก็เหมาะสมอยู่ นะครับพนักงานบริการดีนะครับพอมาถึงเนี่ยบอกเลยว่า เขาเปิดแอร์รอไว้เลยนะ นะครับผมแล้วก็พอมาถึงแล้วครับผมแนะนำนะคุณขึ้นจากท่าเรือแล้วนะครับคุณโทรหาที่รีสอร์ทนะครับ ของแต่ละที่เนาะเขาก็จะมีในส่วนของรถเข้ามารับถึงตรงหน้าท่าเรือเลยนะครับไม่ต้องเดินเนาะบางทีมันก็เดินไกลเมื่อกี้ผมก็เดินเข้ามาตั้งครึ่งทางแล้วนะครับเลยโทรหาทางที่รีสอร์ทกลัวมาเช็คอินไม่ทันเขาส่งรถมารับถึงที่เลยโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าวันพรุ่งนี้นะครับเรา จะไปลุยกันที่ไหนต่อนะครับผมโอเควันนี้วู้ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่สองกันแล้วนะนะครับอันนี้เป็นสำนักสงฆ์เนาะพอดีมาที่นี่แล้วก็ต้องมาไหว้พระไหว้เจ้ากันหน่อย นะครับตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับเป็นจุดชมวิวที่สองนะเป็นสำนักสงฆ์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นองค์หลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะครับองค์ใหญ่มากนะฮะแพนกล้องเข้าไปดู นะครับตรงนี้ก็คือใครที่มาทางเกาะล้านจะต้องมาสักการะบูชาที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ พลาดไม่ได้เลยนะครับจุดชมวิวครับบนนี้นี่คือเห็นทั่วเลยนะมองข้างล่างออกไปนี่เป็นหาดตะแหวงแล้วเห็นวิวสวยเลยนะครับเดี๋ยวลองแผนกล้องไปดูได้เลย โอเคเป็นไงสวยไหมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะไปที่หาดกันด้วยนะวันนี้แต่ว่าเราจะไปครบทุกหาดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มั่นใจนะถ้าเวลาได้เราจะพยายามไปให้มันครบทุกหาดนะครับเพราะว่าที่เกาะล้านเนี่ยหาดมันค่อนข้างเยอะ นะครับผมโอเคเดี๋ยว ไหว้พระกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปพบกันที่จุดต่อไปครับผม อ่ะโอเคครับผมวันนี้อยู่กับวันที่สองนะครับวันนี้เราออกจากที่พักที่แรกมาแล้ว นะครับที่อะไรนะ Love Love อะไรสักอย่างนี่แหละเออ Love Resort Happy Love Resort เออในวันแรกเนาะนะครับก็หลับกันสบายไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานเรามาถึงเย็นไปหน่อยก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยพูดเลยว่าผมกำลังหารีสอร์ทพักในคืนที่สองอยู่นะครับตอนนี้เพิ่งไปเจอรีสอร์ทที่ถูกตามต้องใจอยู่รีสอร์ทหนึ่งครับผมเป็นรีสอร์ทชื่อว่ากอดอุ่นรีสอร์ทนะครับดู บรรยากาศดีมากนะฮะวิวทะเลด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยว ไปดูห้องกันดีกว่าครับผมสวัสดี โอเคครับตอนนี้อยู่กับจุดชวนไปลุยนะตอนนี้นี่เราอยู่กันที่ หาดตะแหวนนะครับบางคนเขาจะเรียกเป็นหาดตะแหวงหาดตะอะไรของวันผมจำเป็นหาดตะเหลียวเรื่อยเลยนะครับอันนี้คือหาดตะแหวนนะครับตรงดูบรรยากาศนะครับรอบๆเนี่ยคือแบบว่าคนเยอะมากนะนักท่องเที่ยวมาทั้งทั้งไทยทั้งเทศนะครับ เต็มไปหมดเลยบอกเลยว่าที่น้ำใสมากนะ นะครับบรรยากาศโดยรอบนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คนเยอะนะครับแต่ว่าถ้าผมแนะนำมาเล่นนะก็ควรจะมาเล่นนะครับช่วงประมาณเย็นๆหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ แดดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่โอเคอยู่เล่นได้นะครับข้างบนก็มีคนโดดร่มลงมานะครับ ที่เมื่อวานที่มีคลิปไอเราไปถ่ายกันอยู่เมื่อวานที่ไปไหว้พระเนาะจะอยู่ด้านบนเขาข้างบนนู้นนะครับจะจะเห็นอยู่เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะแล้วก็เป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะ นะครับข้างบนก็จะมีเป็นเหมือนกับชมรมกระโดดร่มด้วย นะครับ อ่ะดูกันไปนะครับบอกเลยว่าที่นี่แอบกระซิบนะว่าน้ำใสมากนะครับมาในช่วงนี้นะครับอากาศจะเย็นๆหน่อยแต่ว่า ได้เรื่องของลมแล้วก็คลื่นที่มันพอสูงพอพอดูนะครับเล่นแล้วก็สนุกไปอีกทางหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องของการเช่าเจ็ตสกี banana boat กิจกรรมทางน้ำค่อนข้างเยอะ นะครับโอเค มามีห่วงยางให้เช่าด้วยนะนะครับแต่ว่า หาดอื่นๆเนี่ยผมอยากพาไปมากเลยแต่เมื่อวานนะครับมันติดเรื่องของมีเรื่องของฝนตกลงมาก็เลยไปถ่ายให้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นว่าเอาเป็นหาดไฮไลท์ของที่นี่ไปก่อนละกันคือหาดตะแหวนแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อหรือว่าจะยังไงนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมนะครับจะเดินทางกลับในวันนี้เดี๋ยวอาจจะไปถ่ายที่ตรงพัทยาให้อีก หนึ่ง นะครับว่ามีตรงไหนน่าไปเที่ยวบ้างนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งพัทยาครับผมโอเคครับตอนนี้เราอยู่กับร้านมอเตอร์ไซค์เช่านะแล้วก็รีสอร์ทที่ผมไปพักมาเมื่อคืนนะครับอันนี้อยู่กับพี่จักรวาลหรือพี่ก๊อฟนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟแนะนำเลยว่าของพี่มีบริการอะไรในเกาะล้านบ้างนะครับทั้งหมดเลยที่พี่มีเนาะนะครับ
ได้ครับ ก็จะมีบริการรถเช่าแล้วก็ห้องพักตามตามชื่อกอดอุ่นแล้วก็มอเตอร์ไซค์เช่าเป็นจักรวาลรถเช่า อยู่หน้าเซเว่นท่าเรือเกาะล้าน
อ่าแล้วอย่างที่มอเตอร์ไซค์ของพี่เช่าเป็นต่อวัน
เป็นวันกับครั้งมันจะมีสองราคาก็คือจะเป็นชั่วคราวกับค้างคืนถ้าค้างคืนราคาปกติก็อยู่ที่สองร้อยบาทสามร้อยบาท
สองสองสามร้อยบาท
ถ้าเป็นเช้าเย็นกลับเช้าเย็นกลับก็จะอยู่สองร้อยบาทอ่าถ้าเป็นค้างคืนก็จะสามร้อยพร้อมน้ำมัน
นะครับ
แล้วก็เป็นห้องพัก
พิกัด ร้าน ที่จะเช่ามอเตอร์ไซค์
หน้าเซเว่นท่าเรือ
หน้าหน้าเซเว่นท่าเรือนะถ้าลงจากท่าเรือมาปั๊บนะครับตรงมาเรื่อยๆเลยแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะจะเจอเซเว่นนะครับพี่เขาจะอยู่ตรงนี้เลย
เซเว่น เดินเข้ามานิดเดียว ใช่ ประจำประจำ
นะครับ
หัวกระไดเซเว่นเนี่ย
อ่าหัวตรงหัวกระไดเซเว่นนะฮะโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพี่ก๊อฟด้วยแล้วกันนะครับพี่ครับเมื่อวานห้องพัก
ครับ ได้ครับ
พักสบายมาก
ได้
นะครับแอร์เย็นฉ่ำอ่า
มากครับนี่นี่นี่มีโลโก้อยู่ตามตามชื่อเพจได้เลย
นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ทางพี่ก๊อฟเดี๋ยวฝากอ่าเพจนะครับอ่าเบอร์ติดต่ออะไรไว้นิดนึงเนาะนะครับ
ได้ อันนี้เลยชื่อเพจก็ชื่อนี้เลยครับแล้วก็เบอร์โทรนี้ได้เลย
โอเค ไงก็ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ครับโอเค
ครับครับไว้เจอกันใหม่
โอเคครับผมสวัสดีครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็กลับถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ก็ตอนกลับออกมาก็กลับโดยเรือเนาะเป็นเรือโดยสารของทางเกาะล้านนะครับ สามสิบบาท นะฮะรวมๆแล้วในทริปนี้ก็ โอเคถือว่า ได้อยู่นะครับก็คือมาแบบว่าแดดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามาเจอเรื่องของอุปสรรคเรื่องของฝนตกนิดนึงนะครับเวลามาก็เช็คเรื่องของสภาพอากาศนิดนึงเนาะนะครับรีสอร์ทสองวันที่พักนะก็ รวมๆแล้ว ก็โอเคครับผมห้องพักสะอาดสะอ้านนะครับกว้างดีด้วยแล้วก็บริการนะครับก็โอเคอยู่ นะครับเรื่องอาหารการกินก็ ถ้าเป็นอาหารทะเลก็จะแพงนิดนึงนะครับผมก็ลองดูกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ โดยรวม นะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่า นะครับที่มานะครับน้ำใสไหลเย็นนะครับคลื่นสูงลมแรง นะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะ นะครับผมช่วงนี้ใครจะมาเกาะล้านนะครับรีบมาในช่วงนี้เนาะเพราะว่าในส่วนของค่าห้องตอนนี้ถ้ามาในวันธรรมดาก็จะถูกหน่อยนะครับผมแล้วก็คอยติดตามกันต่อไปว่าทริปหน้านะครับจะเป็น ไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับผม